สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมนะครับ วิธีการดูแลนะครับบำรุงนะครับ ต้นไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้นะครับ เช่นมะละกอมะเขือเปราะนะครับ หรือฝรั่งนะครับ เนี่ยครับแบบนี้นะครับ ผมจะบอกว่าเนี่ยครับ เอ่อเราควรจะต้องดูแลเขาอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ เช่นอย่างนี้เห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับรากเขาลอยเนื่องจากว่าเราไม่มีเขาเรียกว่าสายน้ำหยดเราใช้น้ำลดด้วยสายยางใช่ไหมครับ รากเขาจะลอยเห็นไหมครับรากเล็กๆๆเขาจะอยู่ด้านบน อย่างเงี้ยครับให้เราบำรุงเขาด้วยกันเนี่ยครับให้เราไปผสมดินนะครับ ดิน ดินร่วนๆนะครับ ผมย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าจะซื้อดินถุงนะครับ แนะนำให้ซื้อดินยี่ห้อที่เขาเอ่อมีดินร่วนๆไม่มีเม็ด นะครับ ไม่มีเม็ดนะครับไม่มีเม็ดเป็นแค่เม็ดก้อนๆดินเหนียวเยอะๆบางยี่ห้อจะเยอะมากนะครับ อันนั้นไม่ไม่ไม่แนะนำให้มาใช้นะครับ เพราะว่า มันไม่ work นะครับนะ เน้นที่ดินเยอะๆแล้วเราก็นำมาผสมขี้ควายนะครับป่นๆแห้งๆสนิทนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับนะครับ แล้วก็ใส่ขี้เถ้านะขี้เถ้าถ่านหนึ่งกำมือนะครับนะถ้าอย่างละหนึ่งกระสอบนะครับ เช่นดินร่วนหนึ่งกระสอบขี้ควายหนึ่งกระสอบเนี่ยใส่ขี้เถ้าถ่านเนี่ยครับ ขี้เถ้าถ่านจากเตาหนึ่งกำมือ ปูนขาวหนึ่งกำมือนะครับ ผมนะแล้วก็เอ่อเป็นขุยมะพร้าวก็ได้นะครับ หรือจะเป็นชิ้นมะพร้าวสับก็ได้นะครับ แล้วก็ค้าวให้เข้ากันนะครับนะค้าวให้เข้าท่านใดมีใบก้ามปูก็ได้ ถ้ามีใบขุยมะพร้าวท่านมีใบก้ามปูท่านก็ใช้ใบก้ามปู แล้วก็ใส่กระสอบไว้แล้วจะราดรดด้วยจุลินทรีย์สักหน่อยก็ได้ หรือจะไม่ต้องหมักก็แล้วแต่ใช้ได้เหมือนกันนะครับนะถ้าหมักจุลินทรีย์มันก็จะฆ่าเชื้อแล้วมันก็จะป่นดีนะครับ ดินนะครับนะครับ ผมจะสั่งเป็นยี่ห้ออย่างนี้มาเลยนะครับเนี่ยนะครับเป็นกองกองอย่างนี้เลย แล้วก็ขี้ควายนะครับ ผมก็จะเอามาเป็นแบบนั้นเลยนะครับ เป็นกระสอบกระสอบกระสอบใหญ่ๆนะครับ ถ้าเราไปซื้อตามร้านด้านนอกชิ้นใหญ่ๆเนี่ยกระสอบละห้าสิบบาทนะครับนะผมจะตุนมาเลยแล้ววันนี้นะครับ ก็จะมี เอ่อเขาเรียกว่า ขี้ไก่แกบนะครับ มาอีกห้าสิบลูกนะครับ เพราะว่าผมต้องใช้นะครับนะ เนี่ยครับวิธีการดูแลเราก็มาอย่างนี้ครับเนี่ยเห็นไหมโคนเขาลอยนะครับ เราผสมดินแล้วใช่ไหมครับ ร่วนๆแบบนี้นะครับนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ การผสมดินก็ดินร่วนๆเลย ไม่ต้องมีดินเหนียวนะครับนะเลือกดินหน่อยนะครับ แล้วก็มาหนึ่งกระสอบขี้ควายหนึ่งกระสอบนะครับ นะครับ ใบก้ามปูหรือนะครับขุยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับได้หมดนะ ถ่านดำเอ่อเรียกขี้เถ้าถ่านหนึ่งกำมือนะครับ แล้วก็ปูนขาวหนึ่งกำมือนะครับ ถ้าดูดินที่เขาผสมมาแล้ว มีเขาเรียกว่าแกบดำเยอะแล้วนะครับ จับดูเราจะรู้ เราก็ไม่ต้องเติมแกบดำแล้ว แต่ถ้ามีน้อยเราก็เติมแกบดำลงไปสักหน่อยสองสามกำมือนะครับ แล้วก็เคล้าให้เข้ากัน อย่างนี้ครับ ผมก็จะใส่กระสอบไว้นะนะครับ แล้วเราก็นี่ครับ นำอย่างนี้นะ อย่างน้อยเดือนละครั้งนะครับ นะอย่างน้อยเดือนละครั้งเพราะว่าเราลดทุกวันนะครับเนี่ยเห็นไหมครับรากเขาลอยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ เราก็ต้องบำรุงเขา นะครับ บางครั้งรากเขาลอยขึ้นมาโดนแดดแรงๆ ก็เขาก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับนะ ของผมเนี่ยมันเป็นหินที่ผมต้องดูแลบ่อยมากเลย นะครับ ถ้าท่านใดมีดินที่ดีอยู่แล้วรากเขาจมดีดินร่วนดีก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ของผมเนี่ยนะครับ เราปลูกเอาไว้ทานนะครับ แล้วก็ปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ เพราะเราไม่ได้ซื้อเคมีเนาะ อย่างนี้มันประหยัดไปเยอะ แต่ว่าเราก็ได้นะครับ ผลไม้นะครับ ที่ ดีต่อสุขภาพเรารสชาติเนี่ย ใช้พวกขี้ควายแล้วจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เราจะได้ผลไม้นะครับนะที่รสชาติดั้งเดิมของเขาเลย ไม่มีการปรุงแต่งนะครับนะ จะได้แบบธรรมชาติจัดจัดจ้านๆเดิมๆของเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ปลอดภัยต่อสุขภาพเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับใส่ประมาณนี้ มะเขือเราก็เติมท่านหน่อยนะครับเนี่ยของผมมันเป็นหินเนาะเนี่ยเราก็เติมท่านหน่อยนะครับ เติมอย่างเงี้ย นะครับ เดือนละครั้งก็ยังดีครับ อย่างน้อยๆที่เราเติมดินพวกนี้ก็จะปกคลุมโคนเขา แล้วก็มีแร่ธาตุที่เราผสมนะครับ ที่ผมพูดไปเบื้องต้นนะ เช่นขี้ควาย เช่นอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ ฝรั่งครับเห็นไหม แล้วต้นไม้เรานะครับ เนี่ยเขาจะไม่โรยลา เขาจะสดชื่น ก็เหมือนคนนะครับ เหมือนคนนะครับ เติมนะครับ บำรุงดูแลรักษาเขาหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ดู ดูครับมะละกอผม งามมากๆแล้วงามทุกต้นนะครับ อ่ะ มะเขือต่อเลยนะครับ เนี่ยครับ เราก็เติมไปเนี่ยครับ เติมไปนะ ขอขออภัยด้วยนะ พอดีผมถ่ายอยู่มือหนึ่งนะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็นำเคล็ดลับมาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆ การดูแลรักษานะ ไม่ใช่ว่าเราปลูกแล้วเราจะทิ้งเขาไปเลยนะครับนะ เราจะให้เขางามอยู่ตลอดเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยรากเขาลอยเนื่องจากผมใช้สายยางรถไง ผมไม่ได้มี เอ่อเขาเรียกว่า สายน้ำหยดนะ หรือสปริงเกอร์ แต่จริงๆแล้วนะครับ ถึงจะมีสายน้ำหยดสปริงเกอร์ เขาก็ดินเขาต้องพองไปอยู่ดีนะครับนะ เราก็ดูแลเขาเดือนละครั้งแล้วกัน เนี่ยครับ นี่โคนมะละกอผมนะ จะได้ทานแล้วนะครับ นี่ ดูครับ ดูความงามก่อน ติดดอกติดผลดีมากๆนะ ขนาดว่าเป็นต้นตัวเมียนะเนี่ยนะ จริงๆเขาเอาต้นสมบูรณ์เพศกันไว้นะครับ เพราะสมบูรณ์เพศเนี่ยให้ผลผลิตเราตลอดนะ ให้ตลอดเลย แล้วก็ผลสวยตลาดต้องการ แต่ผมเลือกไม่ไม่ได้เลือกแล้วครับ ผมเอาไว้หมดเลยที่ผมปลูกนะหลุมละต้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวเมียอย่างนี้นะครับ หรือจะเป็นสมบูรณ์เพศ อันนั้นเขาก็เป็นตัวผู้มาก่อน แล้วก็มาเป็นสมบูรณ์เพศเริ่มติดนะครับนะ นะครับ เราได้ผลทานนะครับ เราเอาไว้ทานเพื่อสุขภาพเรานะครับ ปลอดภัยปลอดสารดีต่อสุขภาพพอแล้ว จะติดลูกเยอะน้อยค่อยว่ากันนะครับ เราปลูกนะครับ ด้วยว่าเรา ต้นไม้เยอะเราก็มีออกซิเจนเยอะนะ ปอดเราก็ดีนะครับ แล้วเราได้ออกกำลังในการปลูกต้นไม้ดีทั้งหมดนะครับ ดีทั้งหมด ครับเนี่ยเห็นไหมครับ ก็แนะนำนะครับ ถ้าดินร่วนๆนะครับเดี๋ยวแนะนำดินอย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับผมได้ดินมาแบบนี้เลยเห็นไหมแล้วผมก็ผมเลือกมาหลายล้านมากนะครับ ดินเนี่ยนะเป็นสิบสิบล้านเลย บางร้านเจอมาแบบใช้ไม่ได้ ผมต้องเอามาแบบ ผสมแล้วผสมอีก ผสมจนใช้ได้แล้วก็นำไปลองโคน พวกผลไม้ผมทั้งหลายแหละ เพราะบางที่นะครับดินที่เขาผสมมาแบบ เอ่อไม่มีคุณภาพเลยอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆจริงๆนะที่เป็นเม็ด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 นะก้อนเป็นดินเหนียวมากนะครับพอเวลารดน้ำเขาจะไปจับปึกกันลากต้นไม้ไปไม่ได้หรอกครับนะยิ่งเป็นพืชเล็กๆนะเช่นพวกผักสลัดพวกนี้เสร็จเลยตายหมดนะครับพวกเอ่อ ผักกาดขาวพังตุ้งอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้นะครับ ต้องดินอย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะครับที่ผสมมาอย่างนี้นะครับ ผักกาดขาวฟางตุ้งได้หมดนะครับงามหมดเลยนะงามหมดสูตรผมนี่งามหมดเลยนะเน้นย้ำนะครับพี่น้องจะเอาขี้ควายมาใช้ผมบอกว่าให้แห้งจริงๆแห้งสนิทเป็นขุยผงเลยนะครับถ้าไม่แห้งท่านไปซื้อมาเป็นกระสอบกระสอบละห้าสิบนะครับขี้ควายอ่ะ มันจะเป็นชิ้นๆมานั่นคือยังไม่แห้งดีท่านต้องให้มันเป็นป่นหรือท่านก็ต้องใช้ใส่ถุงมือแล้วก็บีบบีบบีบให้มันเป็นป่นเป็นผงเลยแล้วก็ตากไว้นะครับพอแห้งสนิทแบบแป้งอย่างนั้นท่านค่อยเก็บใส่กระสอบมานะครับ แล้วค่อยเอานำมาผสมดินที่เราเลือกแล้วนะครับร้านที่ดินเยอะๆร่วนๆแล้วเราค่อยมาผสมกันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับนะหนึ่งต่อหนึ่งนะ แล้วก็อย่างที่บอกเลยนะ หนึ่งกระสอบต่อหนึ่งกระสอบก็นะ ขี้เถ้าถ่านหนึ่งกำมือนะ แล้วก็ปูนขาวหนึ่งกำมืออันนี้ผมย้ำให้อีกรอบนะครับนะเพื่อเพื่อจะได้ไม่ลืม อย่างขี้เถ้าถ่านหนึ่งกำมือปูนขาวหนึ่งกำมือนะครับแล้วก็ท่านใดมีใบก้ามปูก็ใส่ไปหรือขุยมะพร้าวหรือชิ้นมะพร้าวสับใส่ไปแล้วก็ใส่กระสอบไว้เวลาจะใช้ก็นำมาใช้แบบนี้เน้นย้ำแต่ถ้าใครไม่มีดินถ้าอยู่แถวชัยนาทนะแวะมาที่สวนผมได้นะครับแต่ส่งมันคงจะไม่สะดวกเพราะว่ามัน ถ้าอยู่แถวชัยนาทก็ก็ส่งได้นะครับนะก็ส่งได้เพราะ นะ ก็รู้ครับอันดินที่ร่วนๆจริงๆบางทีมันหายากแล้วก็ขี้ควายป่นๆถ้าด้านไทยไม่มีนะครับอยากได้ก็ทักมาได้นะครับนะทักใต้คอมเมนต์ไว้ก็ได้ ส่วน ขี้ไก่แกบเดี๋ยวผมจะทำทำคลิปนะครับการผสมนะลงไว้นะครับการผสมลงไว้เนื่องจากว่าขี้ไก่แกบมีประโยชน์มากกับการปลูกผัก ผักสลัดนะครับมีประโยชน์มากนี่คือสุดยอดเลยของหัวใจการปลูกผักเลยนะครับงามมากนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วดินป่นที่ผมได้มาเนี่ยเราสามารถทำดินเพาะเป็นพีทมอสคล้ายๆพีทมอสได้ด้วยนะครับนะเรามีผสมผสมนะเราก็หมักไว้อย่างผมหมักไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะลองเพาะนะ นี่มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็นะขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ดูจนจบนะครับ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยพูดผิดพูดไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับมีคำถามใดก็ฝากไว้ใต้คอมเมนต์ถ้าตอบได้ผมจะตอบนะครับตอบไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะ ก็ท่านใดอยากสมัครสมาชิกช่องอยากสนับสนุนช่องก็สมัครสมาชิกได้นะครับท่านใดอยากสนับสนุนพวกดินพวกขุยมะพร้าวเอ่อดินนะครับแล้วก็ขี้ควายนะครับหรือว่า เป็นขี้ไก่แกบก็ได้นะครับทักมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ